โอ้ยเกิดมาตัวเตี้ย เกิดมาหุ่นดีจัด โอ้โอ้โอ้ ลุยน้ำเก็บถั่ว ลูกยาว มีแต่ลูกยาวๆ เยอะ เยอะเยอะ
ลุยน้ำ เก็บผัก เข้าสวนไม่ได้สองวันผักแก่หมดแล้ว ดูสิถั่ว แล้วก็น้ำขังเต็มเลยก็คงจะตายในเร็ววัน ต้องถ้าปล่อยน้ำออก ถ้าเขายังตกต่อเนื่องไปอีกนะคะก็ตายเพราะว่ารากก็คงเน่า ตอนนี้มันยังยังไอ้นี่อยู่รากก็ยัง ยังไม่เน่า โอ้ยตายตายตาย เกษตรกร ประสบปัญหา ภัยธรรมชาติ โอ้ย ดูดิถั่วสวยๆมันก็แก่หมด เนาะไม่ได้เข้าสวนตั้งเป็นอาทิตย์ คือ ที่เข้ามาเก็บได้บางทีทั้งเก็บทั้งวิ่งนะคะ ฝนมาฟ้าร้องก็ ไปก็รีบต้องรีบออก เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร มีภัยธรรมชาติอะไรอย่างอื่นตามมาหรือเปล่า ตามข่าวตามอะไรเราก็กลัวขับเข้าบ้านดีกว่า วันนี้ ก็ไม่รู้จะตกตอนอีกตอนไหน ในข่าวก็ยังมีฝนอยู่ ในตัวเมืองเขายังน้ำท่วมก็มีนะคะ แต่ของเรามันใกล้คลองมันก็ปล่อยระบายแต่ว่าน้ำมันไหลแรง ทำให้แบบ สวนพวกหน้าดินนี่ไปหมดเลย ถ้าไม่มีอันดำๆที่คลุมเนี่ยผ้าดำๆก็คงไปนะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งน้ำมันจะขังข้างในแล้วทำให้รากผักเราตาย ต้องรีบระบายน้ำออก แต่น้ำมัน ใต้พื้นมันเยอะเราจะระบายยังไงออก ดูสิคะ หนูดูเท้า ใส่บูทที่จมลงไป เดินไม่ได้เลย โอ้ยกลางสวนเลยกลายเป็น เป็นคลองเลย คลองน้ำไหลลงไปเลยทีนี้ เหมือนคนทำเลยแต่ว่า คืนเดียวดูสิ ลงไปลึกเลยอ่ะ น้ำน้ำที่เขา มันไหลลงมา ดู ขากลางสวนมาเลยค่ะ คลองน้ำ ผักผักเสียหายโอ้โต โอ้กะเพราฉัน โอ้ตายตาย น้ำ บนเขา ดู ถม อ๋อ ดูสิรั้ว ดินที่ภูเขามันพังลงมา โอ้โอ้ ดูรั้วที่ รั้วที่ทำ ทำไว้พัง ภูเขา ข้างๆมันเป็นภูเขาใช่ไหมมันพังลงมา รั้วเนี่ยขนาดเราฝังเหล็กนะคะเหล็กก็ใหญ่นะ เนี่ยเหล็ก เนี่ยเสาเหล็กนะไม่ได้เสาไม้ แล้วก็ฝังลงลึกลึกมากเนี่ยล้มเอ็นลงมา ต้นพริกมันก็ผ่าสวนลงมาเลยเห็นไหม อ๋อ ข้างสวนมีแต่น้ำเลยค่ะนะ ตา ดู ดิน ทราย แตงโมแตงโมปลิวไปหมดเลย นี่คือสภาพ หลังหลัง ฝนตกไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าวันนี้ก็ยังมีมีมีฝนนะคะตอนเย็นๆเนี่ย ดูดินทรายถมแปลงผักเราเลย <coughs> ดีนะที่เราทำร่องไอเนี้ยให้น้ำไหลสะดวกหน่อยใช่ไหมเนี่ยเอาผ้า พริกกำลังเป็นลูก สวยๆแล้วเนี่ยดีที่ทำร่องตรงนี้แต่ไม่ได้ขุดลึกนะคะอันนี้คือน้ำธรรมชาติเขาขุดลงไปเอง กลางลงไปเนี่ย เจาะกลายเป็นคลองเลยอะลึกเลยอะ โอ้ตาย ปลูกแตงไว้มันเกิด โอ้ยมันเกิดแล้วมันก็ตายแล้วเนี่ยฝนชุกขนาดเนี้ย ตายตาย อ้า